ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพชูตัวอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรขอแค่ถูกใจเธอก็พออายาลังกาว
ありだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับย้อนเวลากลับไปช่วงที่เกมยังไม่อัปเดตนี่เลยฮะเรามากันก่อนแต่ทำไมในเซิร์ฟนี้คนคุ้นๆทำไมมีแต่ชื่อแปลกๆโอ้ไหนดูดิโอ้เบคอนอ่ะเบคอนกับเบคอนแล้วก็เบคอนเบคอนและเบคอนและเบคอนใช่เลยครับผมมึงก็รู้ว่า Blox Fruits เนี่ย 60% นะครับนะเป็น bot และไก่ตันไอเวน <laughs> ใช่เกมนี้มันเกม bot เล่นหรือเปล่าวะเนี่ยไอเวนได้ข่าวว่าเกมกำลังจะอัปเดตในเร็วๆนี้เขาบอกว่าผลเลิฟกับผลอะไรนะสไปเดอร์แมนเขาจะ rework skill ไหนขอดูดิโอ้ยกูฟาร์ม mastery ไว้599ท่านผู้ชมว้าวเกือบตันแล้วเนี่ยโอเคงั้นเราก็ไปซัดกับนี่เลยครับผมโบอาฮักคอกนะครับไม่ใช่แฮนคอกครับแฮนคอก ใครอยากแต่งเป็นโบอาแฮนคอกนะครับในอนิเมะดีไซน์ก็มีนะผู้ชมนะไปแต่งกันได้น่ารักกว่า Blox Fruits เยอะเลยนะครับ Blox Fruits ที่กูนึกว่าทาซานแถมตอนกูมามันไม่อยู่ด้วยสงสัยกลัวฮะกลัวพลังเกย์ <laughs> มาแล้วกูก็เรียกมันเลยครับผมเสกมาถึงแล้วก็จัดการเลยฮะมาดูในผล love มึงกับ love กูเนี่ยใครจะได้เป็นผัวใครจะได้เป็นเมียก่อนกันนี่ครับผมและนี่คือ skill ทั้งหมดฮะนี่ skill V เป็นไงลูกเตะยางยืดไง <laughs> เอาสติไปยัดหน้าใครแล้วคนนั้นจะหลงรักกูทันทีครับผมนี่แหละพลังเกย์นะครับนี่แล้วกูก็ซัดด้วยดีครับผมหมัดยงชุนกูฮะเป็นไงล่ะน้อง <laughs> ดูดิหน้าตาอย่างทาซานนุ่งเป็นเจ้าของเกาะนี่จริงเหรอวะเนี่ยกูว่าไม่น่าใช่โบอาแฮนค็อกนะอันนี้จะเป็นลูกหลานเขาหรือเปล่า กูว่าพลังกูที่สุดแล้วนะครับเราเจอเทพเจ้าเกย์กว่าครับผมนั่นนะฮะลอยมาแล้วนะครับโอ้โห เสือก็เป็นเซิร์ฟที่มี bot จริงๆเลยเว้ยกูละชิมหน้าต่อยแม่งคายตายไปเลยเวน มีแต่โปรเกมเปลี่ยนเนี่ยไหนขอเปลี่ยนผลมาใช้นี่หน่อยดิเขาบอกว่าเป็นผลสไปเดอร์แมนนะอัปเดตใหม่เนี่ยเดี๋ยวขอสุ่มผลอะไรวะอะไรลอยไปผ่านหน้ากูไปแป๊บท่านผู้ชมเมื่อกี้ผีหรือเปล่าวะสุ่มผลหน่อยละกันนะท่านผู้ชมป้าบเข้าไปโอ้โห smoke ตึงๆและทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีใครคุยกันเลยอ๋อลืมไปมีแต่ bot นะฮะแล้วก็มีแต่โปรไหนดูดินี่ไงมาแล้วเนี่ยเกิดแล้วนะครับโอ้โหเปิดหาคงงาคีเองดูเอ้าอะไรก็ตายอะไรกันวะเนี่ยเอ้ย <laughs> bot นี่มันบูชายัญตัวเองหรือเปล่าท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยมันฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย GM ช่วยด้วย <laughs> กูโดนผีหลอกเห็นเขาบอกว่า skill ของ awake กับไม่ awake นี่มันเปลี่ยนไหนดูดิโอ้โห skill ก็หนาวกว่ากระเทอยู่นะนี่กงล้อมรณะนี่เป็นไงล่ะ ขังกงไงนี่ skill C ดูเป็นไงว้าว ปล่อยนี่ฮะโนโรโนโรไงโตเกียวกูนี่แล้วก็ยิงพลังออกไปได้นี่เป็นไงโคตรเท่อันนี้ปรับแล้วหรือยังวะเนี่ยเฮ้ยมันเท่ขนาดนี้เลยเลยวะแล้วก็ท่าบินนี่ท่า F โอ้ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเลยชบาแก้วเราขอเปลี่ยน skill หน่อยเราไม่อยากได้ skill awake แล้ว เอาเลยควายขอบคุณมากนะชบาแก้วไหนกูขอดู skill มันหน่อยเดียวท่านผู้ชมฮะว่ามันจะตึงขนาดไหนกันเชียวว่าแบบไม่ awake เนี่ยเขาได้ข่าวว่าปรับใหม่มันน่าจะเท่น่าดู skill Z ป้าบนี่ฮะขวนไงขวนเป็นสายลุงไง skill X ครับผมนี่โอ้ย skill ในตำนานกูเจอบ่อยมากแล้วก็นี่ฮะสามารถยิงครับผม <laughs> ยิงปืนออกไปได้ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็นี่ฮะพลังแมงมุมแล้วก็ skill F ครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยสไปเดอร์แมนไงสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน <laughs> โคตรง่อยเลยนะผู้ชมเอ้ย ใครมันอย่าหาใช้เด้อคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เกมอัปเดตแล้วดีกว่าครับผมไปย้อนเวลาไม่ใช่ข้ามไปยังอนาคตได้เลยสวัสดีคนในอดีตและตอนนี้ครับผมเกมได้อัปเดตแล้วครับโอ้โหมาแล้วผลใหม่ไม่ใช่ผลเดิม rework ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วกูต้อง warp ไปที่ไหนแล้วกูลืมไปหมดแล้วฮะเพิ่งตื่นด้วยโอ้โหกูมาที่ไหนวะเนี่ยไอเวน แล้วกูมา warp ตรงนี้ทำไมไม่ไปแมนชั่นมาดูที่ shop กันก่อนได้อะไรวะเนี่ยเอ้ยเราสามารถซื้อผลได้นี้ได้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมกด open นี่เลยว้าวสำหรับใครที่มี Robux นะท่านผู้ชมนะสามารถมาซื้อได้เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผลได้เลยทันทีด้วยว้าวอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่มีผลถาวร <laughs> สำหรับคนบ้านรวยเท่านั้นนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะซื้อเป็นเงินในเกมก็ <laughs> ยังต้องมาเดินไปหา NPC เหมือนเดิมแหละฮะว้าวใช้ได้เลยเนี่ยระบบเนี่ย <laughs> วัยรุ่นรับกดผลปีศาจถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยส่วนคนที่ไม่มี Robux ก็ <laughs> ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> อยากจะตบ GM ให้ตายและก็ welcome welcome อีเวนต์ใหม่ครับผมวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแล้วเกือบ10 กว่าวันนะครับมึงเพิ่งจะอัปเดตกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันช้าได้ขนาดนี้ เนี่ยมันต้องเก็บกล่องหรือเปล่าเนี่ยเหมือนอัปเดตตอนที่แบบฉลอง10 ล้าน billion หรือเปล่าไม่น่าใช่ท่านผู้ชมครับดูทรงแล้ว <laughs> ไม่ใช่เลยได้ข่าวว่ามีผ้าคลุมใหม่มีแว่นตาใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมนะมีของใหม่ๆด้วยก็น่าจะรีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับเหมือนกิจกรรม10 ล้าน billion visit นะฮะของ map นี้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ก็นี่น่าจะมีของกากๆอยู่นะโอเคแล้วมันต้องฟาร์มยังไงล่ะพี่กูไม่รู้และผมก็เลยไปถามคนใน Discord นะครับน้องๆใน Discord ก็บอกว่ามึงนี่โง่จริงๆเลยพี่มึงก็ไปที่เกาะล่าสุดไงแล้วมึงก็ไปตีมอนมึงก็ได้หัวใจมา ไปขโมยหัวใจเขาไงความรักก็เหมือนจรวดถ้าไม่สวนแล้วจะไปยังไงอะไรวะเนี่ย <laughs> คำคมจากไอ้เกเรทินมั่วไปหมดแล้วผมก็เลยทดลองตีมอนดูฮะว่ามันจะได้หรือเปล่ามันหลอกกูหรือเปล่าในเด็กในดิสโอเคเอ้ยมันได้จริงด้วยท่านผู้ชมนี่ไงได้มาแล้วหัวใจนี่ฮะ2ดวงเลยว้าวกูบอกเลยนะครับว่าน่าจะต้องเก็บกันเป็นพันแน่เลยนะฮะ item แต่ละชิ้นไม่น่าจะแบบอันละ10 บาท20 บาทอ่ะกูว่าน่าจะมาอันเป็นพันนะครับโอเคงั้นอาจจะต้องฟาร์มยาวๆรอก่อนไงว่าแบบมัน drop ง่ายหรือเปล่าแต่ตีไป 2-3 ตัวเฮ้ย drop อยู่ตัวเดียวกูว่าเริ่มไม่ใช่ละ มันออกยากขนาดนั้นเลยพี่กูถามจริงฮะไอ้หนุ่มขอต่อยตีตีไปแล้วตัวหัวชุลาปะเปียปุ๊บปุ๊บปุ๊บซับเบ้เอ้าโห บุ้มโอเคเอา drop แล้ว drop แล้วไหนๆมาขนาดนี้แล้วขอรีวิวผลหัวใจที่มันปรับมาใหม่หน่อยละกันตอนแรกเอาจริงนะกูนึกว่ามันเป็นผลตื่นนะท่านผู้ชมนะกูก็เตรียมอูสูฟาร์มมา600มาเลยท่านผู้ชมนี่ skill แรกฮะยิงหัวใจออกไปครับผมนะนี่เลยครับผมก็จะติดสถานะหัวใจนะท่านผู้ชมนะทำให้เขาเนี่ยเป็นผัวเรา <laughs> skill X ก็เท่ครับผม skill C ป้ามนี่ฮะโอ้โห skill หาผัวจะชัด skill V ครับผมนะจะเป็นการเรียกเพื่อนของเราออกมานะครับให้เพื่อนเราไปช่วยตีนั่นเองดูมันยังติดสถานะหัวใจอยู่เลย <laughs> skill V มาแล้วครับผมนี่ฮะเพื่อนเราก็จะออกมาไหนว่าเอานั่นไงเพื่อนกูมาแล้วครับผมแล้วมันก็จะช่วยตีโคตรตึงเอ๊ะมันไงเฮ้ยเจ๋งเยอะเนี่ยผลเนี่ยนี่เพื่อนเรามาแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยมันจะสุ่มจากเพื่อนที่เรามีอยู่จริงๆใน Roblox ด้วยนะ <laughs> โคตรเจ๋งเลยว่ะพี่มึงคิดได้ยังไงวะเนี่ย ผมเรียก skill นี้ว่า skill เสกผัวเอาผัวมาตีคนอื่นนี่เลย <laughs> โคตรเท่เป็นไงล่ะเจ๋งโคตรๆไปเลยครับพี่นี่ผัวเราตีช่วยไงโอ้นั่นผัวหรือเมียกูวะเนี่ยต่อไปเลยดีกว่าครับผมนะผลสไปเดอร์แมนครับผมนะเขาเปลี่ยนแล้วนะจากผลด้ายเป็นผลสไปเดอร์แทนแล้วนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เจ้าของเกมมึงดูแมงมุมเยอะไปหรือเปล่าดูมาเวลเยอะไปหรือเปล่าเดเวนไหนขอดูที่ skill มันจะตึงหรือเปล่าท่านผู้ชมอันนี้เป็นแบบเวอร์ชัน Awakening แล้วนะท่านผู้ชมนะมาดู skill โอ้อันนี้น่าจะยังเหมือนเดิมนะแล้วก็ skill X ว้าวโอ้เฮ้ยมีแสงอะไรวิบวับวิบวับเฮ้ยอะไรไม่รู้แต่มันเท่ดีชอบ skill C โอ้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือสีเปลี่ยนไปเป็นขาวจั่วออนไลน์เลยท่านผู้ชมครับ skill V skill C ก่อนแล้วโอเค skill V มาดูกันฮะนี่เลยยิงว้าวเป็นสีแดงด้วยเฮ้ยมันตามอะไรวะน่าจะตามสีฮาคิหรือเปล่าท่านผู้ชมหรือมันตามสีเผาวะแต่หาสีฮาคิกูมันเป็นสายลุงเด้อไม่ใช่เหรอวะน้อง <laughs> กูเลยไม่ใช่แล้วงั้นกูเปลี่ยนเผ่าดูดิtest ไง test ขอ test หน่อยแล้วกันว่ามันตามเผ่าหรือเปล่าเพราะกูอยากรีเผ่าอยู่พอดีจะได้ rabbit นี่เป็นไงอยากได้อะไรได้สิ่งนั้นกูบอกเลยโคตรเจ๋งไหนขอดู skill F หน่อยดิเห็นก็บอกว่ามันจะเหมือนสไปเดอร์แมนเฮ้ยว่าจะแค่ว่าโคตรเหมือนเลยโอ้กูเคยเล่นมาด้วยฮะมาเวลสไปเดอร์แมนเกมใน PS5 ชัดเลยเวนเฮ้ยโอ้มันโคตรเท่จังวะอู้นี่ถ้าแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนนะท่านผู้ชมนะสามารถไปแต่งเป็นสไปเดอร์แมนได้ใน map Anime Design เลยท่านผู้ชม แล้วมึงก็เอามาเล่นผลนี้ไงโอ้เหมือนเลยเนี่ย <laughs> สไปเดอร์แมนในโลกของ Blox Fruits ไงว้าวสุดตึงโอเคมาลองใช้ skill V กันนี่โอเคครับผมสีก็ยังเหมือนเดิมน่าจะตามสีฮาคีนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนสีฮาคีก่อนระหว่างที่จะไปเปลี่ยนสีฮาคีแต่ว่าผลปีศาจก็เกิดเฉยเลยฮะมาหาหน่อยละกันนี่เลยอยู่ที่เกาะซอมบี้นะท่านผู้ชมโอ้นั่นไงเจอแล้วแดงๆมาเลยผลไฟอีกแล้ว <laughs> กูเป็นอะไรกับผลไฟวะวันๆเจอแต่ผลไฟนะ สงสัยอยากจะเป็นโดนัทนะฮะ <laughs> โดนัทยังมีรู้ก็เหมือนเอสปัดอัดตูดนั่นแหละครับท่านผู้ชมแล้วกูก็เก็บผลไม่ได้กูต้องซื้อนี่ฮะ400 Robux ครับผมที่เก็บผล อยู่ๆก็มีเรื่องให้เสียตังค์เฉยเลยกูโคตรงงและกูก็เก็บได้เลยฮะเอาไม่เป็นไรเอาไว้แบบ <laughs> เก็บไว้ให้คนอื่นและนี่คือผลสไปเดอร์แมนที่ยังไม่ Awakening ครับท่านผู้ชมครับนี่เยอะแค่โอ้ย skill Z โคตรตึงโอ้ยอย่างวูบาลีนนี่ skill X ก็คล้ายๆเดิมแต่เท่ขึ้นมากเลย skill C ยิงทีขี้แทบเล็ดโอ้โหนั่นบาซูก้าหรือเปล่านะ <laughs> ส่วน skill F ครับผมเป็นท่าบินจาก Awakening นะฮะเอามาใส่แทนอ๋ออย่างนี้นี่เองครับผมฉลาดดีนี่ ว้าวเท่เลย <laughs> เฮ้ยแต่ผมชอบท่ายิงบาซูก้ามากเลยนะมือโคตรเท่เลยเพ่อะไรกันครับเนี่ย มาอีกทีละกันนี่โอ้ซา skill V ครับผมว้าวแมงมุมแดงแล้วก็ยิงตายหงโค้งไปเลยเฮ้ยเจ๋งเกินไปหรือเปล่าผลเนี่ย และมีระบบใหม่ด้วยท่านผู้ชมครับถ้าหากเรามีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเนี่ยมันจะบวก XP ให้เรา 15% นะ1คน 15% นะถ้าเรามี11คนแล้ววะมันจะบวกเกินเท่าไหร่ 165% อะไรเงี้ย 160% ไม่ <laughs> แบบนี้ก็เฟี้ยวเลยดิสำหรับใครที่อยากฟาร์มเวลท่านผู้ชมนะก็ไปหา ID ไก่แล้วก็นั่นแหละฮะเพิ่มเพื่อนแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเดียวกัน11คนอะไรเงี้ยมันก็จะฟาร์มเวลแบบ <laughs> ชิลุงตุงนังแบบเร็วจัดประหลัดบอกเลยบวก100 กว่าเปอร์เซ็นต์และนี่ก็เป็นการ test สีฮาคิครับผมของ skill V นี่เลยฮะผลสไปเดอร์แมนตื่นนะครับนี่ฮะสีมันก็เท่ขึ้นตามสีฮาคิของเรานั่นเองอันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นสี snow ให้ดูครับผมมันจะออกขาวๆเทาๆอย่างนี้ว้าวโอ้ยเวนอยากโมจิ <laughs> โคตรตึงหมัดยางยืดเข้าสู่ช่วงไอซินบ้านรวยผลไหนที่ผมยังไม่มีถาวรผมจะซื้อให้หมดทุกผลเลยเพื่ออะไรเพื่อยืดคลิปให้ยาวขึ้นใช่แล้วครับผมไม่มีอะไรทำรอให้ครบ1ชั่วโมงฮะอยากรู้ว่ามันจะเลียอะไรไงมันจะมีผ้าคลุมอะไรให้เราหรือเปล่าอีกหนึ่ง skill ที่ผมลืมรีวิวของผลเลิฟนั่นคือ skill ขี่นกอีแรงนะครับไม่ใช่ <laughs> มันคือฟลามิงโก้ครับผมใส่แว่นตาสุดน่ารัก <laughs> โคตรเท่เลยนะฮะและหากว่าเราใช้ skill เสกผัวออกมาครับผมและเรากดขี่นะฮะผัวเราก็จะมานั่งอยู่ด้านหลังเรานั่นเองครับผมอ้าวผลปีศาจเกิดอีกแล้วครับผมว้าวเฮ้ยไอ้หนุ่มอะไรเฮ้ยอยู่ๆผมโดนคาถาความรักกันนะผู้ชมครับโดนหลงไหลลุมเล้าอะไรเงี้ยนะครับมาใครมึงจะ PVP กูผลเลิฟผลเลิฟ PVP เหรอกูขอ PVP หน่อยละกันจริงผมไม่ค่อยชอบ PVP เท่าไหร่เนื่องจากว่าเก่งเกินไง เดี๋ยวก็แบบค่าหัว30 ล้านซะก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากจะ PVP เป็นโคตรขี้โม้เลยเหี้ยเนี่ยโม้หรือเปล่าไม่รู้แต่กูเปิดเผาได้แล้วนะไอ้น้อง <laughs> แบบนี้ก็เสร็จโจตามเรียบร้อยตายกันไอ้โง่ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกถ้ากูได้เปิดเผาเมื่อไหร่แล้วก็พลังเกเรขั้นสุดนะมันฆ่าได้ทุกคนอยู่แล้ว อย่ามาซ่ากับไอ้ซินและตอนนี้ร้านค้าวาเลนไทน์ก็รีแล้วผู้ชมมีแว่นตามาแล้วราคา750หัวใจแต่ว่ากูมีหัวใจอยู่แค่300เองต้องไปฟาร์มแล้วท่านผู้ชม
2,000 years later.
เจอกับข่าวร้ายนะท่านผู้ชมครับกูฟาร์มหัวใจได้แค่700กว่าเองฮะไม่ทันนะท่านผู้ชมครับ เรามีหัวใจแค่700เองแต่ว่าร้านค้านั้นรีไปแล้วครับผม1ชั่วโมงเนี่ยไม่ทันนะ ฟาร์มยากเหลือเกินไม่ก็ออกยากชิบหายงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอันใหม่คืออะไรโอ้โหเกลือแดกเกมมิ่งเฮ้ยเวน แบบนี้จะทำไงวะเนี่ยอาจจะต้องฟาร์มต่อท่านผู้ชมครับมันยังมีผ้าคลุมอีกไงแต่ผมเดาไว้แล้วครับผมว่าผ้าคลุมมันต้อง 1,000 แน่นอนเลยอ่ะ 1,200 1,500 อะไรเงี้ย1,500พี่ว่าไงเฮ้ย เครียดแบบนี้ต้องมาสุ่มผลไก่แก่นี่ครับผมมาโอ้โหแต่ไงไฟมาอีกแล้วกูบอกเลยฮะว่ากูไม่รู้เป็นอะไรกับผลไฟและกูก็เก็บไม่ได้ด้วยเหมือนเดิมกูต้องซื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ยที่เก็บผลเนี่ยเฮ้ยไอเกมเชี่ยที่มันหลอกแดกตังกูแล้วท่านผู้ชมฮะกูว่า <laughs> ได้เลิกเล่นกันบ้างเลยกูเลยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหัวใจเพิ่มแล้วก็ขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยฮะท่านผู้ชมครับนะผ้าคลุมอะไรยังไงก็เดี๋ยวว่ากันละกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบายท่านผู้ชมฮะเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป